สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีมจะมาอัปเดต คลิป เปิดกล่องนะคะคุณผู้ชมพรีมได้สั่งซื้อต้นเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคะสั่งซื้อจากช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะซึ่งอ่าซึ่งตอนนี้พรีมก็ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณพี่เจ้าของอ่าช่อง อ่าลุยอ่ามือใหม่ลุยสวนนะคะ <laughs> พิมพ์ไม่แน่ใจเดี๋ยวพิมพ์ต้องดูชื่อเขาก่อนนะคะพิมพ์ไม่แน่ใจ <laughs> คุยกันทางอ่า ตอนแรกพิมพ์ก็เข้าไปเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ในช่องอ่ามือใหม่ลุยสวนนะคะ อ่าคุณพี่ก็มีอัธยาศัยดีนะคะพิมพ์ก็ add ไลน์ไปคุยแต่ว่าพิมพ์ไม่ได้ถามชื่อเขานะคะเดี๋ยวของช่องน่าจะเป็นคนเดียวกันนะคะ ที่ส่งนะคะ อ่าส่งมาจาก ส่งมาจากคุณสุวชัยกอสูงเนินนะคะ อ่า น่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับเจ้าของช่องนะคะถ้าถ้าไม่ใช่พิมพ์ก็ขออภัยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเขาเป็นเป็นการแพ็คกล่องที่อ่า ก็แพ็คมาอย่างดีนะคะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เปิดออกมาแล้วอ่าสินค้าของเรา อ่าคือต้นเสน่ห์จันทน์โกเมนของเราจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ หาวิธีก่อนค่ะ หาหาวิธีที่จะเปิดกล่องก่อนค่ะ เขามีการ อ่าเขียนหน้ากล่องมาด้วยนะคะว่า อ่าเป็นต้นไม้นะคะ อ่าว่าในกล่องเป็นต้นไม้ก็จะมีการ อ่าเขียน อ่าข้างบนไว้ด้วยนะคะก็คงจะเป็นอ่า ทางอ่า ก็คงจะเป็นแบบว่า อ่าทางฝ่ายจัดส่งเขาจะได้ระมัดระวังให้ให้เรานะคะที่เขียนไว้ข้างบน อ่าพิมพ์กะว่า เคยคิดว่า จะจัดส่งเหมือนกันนะคะแต่แต่ก็ยังทำไม่ได้สักทีนะคะพิมพ์ อ่ายังทำไม่ได้สักที ค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่า มีกล่อง มีกล่องอีก อีกใบหนึ่งนะคะ อ่า น่าจะเป็น อ่า เอาไว้กัน กันกระแทกนะคะ โอ้ มัน มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะคะ การส่งดอกไม้ ส่งต้นไม้นะคะ เป็นอะไรที่การห่อ การแพ็คนี่ต้องละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ <laughs> ขนาดพิมพ์ว่าจะ ว่าจะยังไงก็ ก็ <laughs> ยัง ยังไม่กล้าส่งเลยนะคะ คุณผู้ชม <laughs> พิมพ์ไม่กล้าส่งเลยค่ะ กลัว กลัวว่าส่งไปแล้วลูกค้าจะได้รับสินค้า <laughs> ที่ ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์ขอดู นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะคะ ค่ะ <laughs> พิมพ์ขอตั้งกล้องใหม่เพราะว่าพิมพ์นั่งกับพื้นนะคะ พิมพ์ อ่า ย้ายมาอยู่บ้านสวนใหม่ก็จะขลุกขลักอยู่นะคะ คุณผู้ชม อ่า สถานที่อะไรก็ยังขลุกขลักอยู่อะค่ะ แต่ด้วยว่าคิดถึงคุณผู้ชมนะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะทำคลิปถึงว่าอาจจะไม่พร้อมขนาดไหนพิมพ์ก็ มีความพยายามนะคะ คุณผู้ชมมีความพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ เอฟ ซี ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยนะคะ อ่า มา มาทั้งกระถางเลยนะคะ คุณผู้ชม อ่า ส่วนล่างจะเป็นกระถางนะคะ โอ้ เขาแพ็คอย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชม อ่า จะมี มีกล่องนะคะ อ่า ตัดเป็นกล่องล้อมรอบแล้วก็เอาสกอต เอาสกอตเทป อ่า ปิด ปิดรอบๆนะคะ โอ้โห ถ้า ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้เลยนะคะ อ่า พิมพ์ยังไม่กล้าทำเลยค่ะ เดี๋ยว พิมพ์ไม่กล้าทำ อยาก อยากจะทำนะคะ อยากจะทำ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าในการจัดส่งนะคะ ในการแพ็คของจัดส่งกับ เอฟ ซี นะคะ มันเป็น มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนในการแพ็ค เอ็นเอ็น คุณผู้ชมคะ ดูสิคะ โอ้โห ยังแบบสดใสอยู่เลยค่ะ อ่า ต้นไม้ไม่มีเหี่ยวเลยนะคะ ไม่ ไม่มีเหี่ยวเลยค่ะ แพ็คดีมากค่ะ แพ็คดีมาก กันกระแทกเอาเป็นเป็นการเอา กล่องกระดาษ ห่อล้อม ล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบต้น แล้วก็พันด้วยส สกอตเทปอีกทีนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ของพิมพ์ พิมพ์สั่งซื้อมามาในราคา อ่าต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วแอดอ่าเจ้าอ่าคุณพี่ช่องลุยสวนนะคะเขาขอค่าแพ็ค ยี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชม <laughs> ยี่สิบบาทพิมพ์ก็ถือว่าไม่ได้อะไรนะคะยี่สิบบาท อ่าก็คือได้ ได้ใจ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะคะคุณพี่ <laughs> ขอเรียกว่าคุณพี่นะคะก็ไม่แน่ใจว่า อ่ายังยังไม่ได้อ่า อ่ายังยังยังไม่ได้อ่า รู้จักกันอ่า มากนะคะอ่าพิมพ์พิมพ์ก็เป็น เอฟ ซี ของเขานะคะ ยังยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้สนิทสนมกันมากพิมพ์ก็ขอขอเรียกคุณพี่ก่อนนะคะ แล้วก็บวกค่าส่งหกสิบบาทนะคะคุณผู้ชม อ่าถ้าใจไม่รักก็คือไม่ทำแล้วค่ะ <laughs> ต้นเสน่ห์จันทร์โกเมน อ่าต้นละหนึ่งร้อย ถ้าทาง พิมพ์พิมพ์หาไม่เจอนะคะแถวบ้านพิมพ์เสน่ห์จันทร์โกเมนอ่ะหาไม่เจอ แล้ว อ่ามันมันจะสับสนกัน สับสนกันอยู่นะคะอ่าเสน่ห์จันทร์โกเมนกับ อ่าเสน่ห์จันทร์โกเมนกับเสน่ห์จันทร์แดงอ่าจะจะสับสนกันอยู่นะคะ ช่วงนี้คลิป อ่าของพรีมจะห่างๆหน่อยนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยสุขภาพนะคะ อ่าตั้งแต่หายจากโควิด หายจากโควิดมา อ่าพิมก็จะมีอาการของ ลองโควิดอยู่นะคะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ปกติค่ะคุณผู้ชม อ่าเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆก็จะมีอาการเหนื่อย เหนื่อยมากค่ะ อ่าพิมพ์ ก็คิดถึง เอฟ ซี คิดถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแต่ก็ จะพยายาม อ่าทำคลิป ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็น อ่าคลิปสั้นๆพิมพ์ก็ทำด้วยใจนะคะก็กราบขออภัยคุณผู้ชมอ่ามาณที่นี้ด้วยนะคะที่ไม่สามารถอ่า ทำคลิป อ่ายาวๆคลิปที่สมบูรณ์แบบให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ อ่าทีนี้ก็คือ จะเป็นขั้นตอนที่ยกกล่องออกแล้วนะคะคุณผู้ชมโอ้โหดูสิคะ ว้าว ว้าวว้าวว้าวคุณผู้ชมดูสิคะ สดใสปิ้งเลยค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ อ่าแอดมือใหม่ลุยสวนไม่ทราบว่า <laughs> ดูคลิปพิมพ์อยู่หรือเปล่าก็ก็ไม่แน่ใจนะคะอ่า ให้ดูค่ะพิมพ์ให้ดู อ่า พิมพ์ให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพิมพ์จะสั่งซื้ออีกนะคะแอดอ่าฝาก ฝากไปทางอ่าทางคลิปเลยก็แล้วกันนะคะอ่า แอดมือใหม่ลุยสวนนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะสั่งซื้ออีกนะคะ พิมพ์อยากจะได้อืมหัว อ่าหัวของเสน่ห์จันทร์ขาวมาผ่านะคะไม่รู้ว่า อ่าจะมีหรือเปล่านะคะ ว่าแถวบ้านพิมพ์เขาจะฮิตฮิตเสน่ห์จันทร์ขาวจันทร์โกเมนเขาไม่ฮิตกันนะคะแต่ว่าพิมพ์อยากได้อ่าเป็นการส่วนตัว อ่าคือเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะอ่ามาไว้ อ่าเป็นอ่า อ่าเป็นสิริมงคลในสวนไม้ประดับของพรีมนะคะ อ่า ซึ่งพรีมก็ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวพรีมจะเอาไปเปรียบเทียบดู อ่าในสวน อ่าที่พริมมีอยู่นะคะที่พริมอ่า ผ่าหัวไว้แล้วแล้วก็มีต้นแม่ที่เป็น ที่เป็นเสน่ห์จันแดงที่ซื้อมาเขาบอกว่าเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะแล้วก็ทำคลิปออกไปแล้วนะคะเดี๋ยวพิมจะเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะคะระหว่างเสน่ห์จันแดงกับเสน่ห์จันโกเมน อ่านี่ค่ะจันโกเมนนะคะพิมจะไปเปรียบเทียบกันดูค่ะว่า อ่ามันแตกต่างกัน ยังไงนะคะมันจะแตกต่างกัน ตรงไหนนะคะคุณผู้ชม อ่า ตรงนี้จะเป็นปาก ปากกระถางนะคะ ซึ่ง อ่าปิด ปิดด้วยสกอตเทป อีก อีกชั้นหนึ่งนะคะ โอ้โห โอ้โห บอกแล้วว่าถ้าใจไม่รักก็ ก็คงไม่ทำนะคะ ค่าแพ็คยี่สิบบาทก็ได้ใจ เอฟ ซี ไปเลยเต็มๆค่ะ ได้ใจ เอฟ ซี ไปเต็มๆเลยค่ะ ขอชื่นชม อ่า แอด อ่า ช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะ เหงื่อแตกพลั่กๆเลยค่ะคุณผู้ชมร้อน แม่พัดลมก็ไม่เปิดด้วยแอร์ไม่มีนะคะบ้านสวนค่ะ แอร์ธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็มีถุง ปิดปากมาอีกทีคง อ่า อ่าคงจะแบบว่ารักษาความชื้นนะคะ ถุงนะคะถุงพลาสติก รักษาความชื้นแล้วก็ อ่า จะมีน่าจะเป็นสำลีนะคะ น่าจะเป็นสำลี สำลี อ่า ปิด ปิดอีกทีหนึ่งนะคะสำลี อ่า ชุ่มชุ่มน้ำอยู่เลยนะคะคุณผู้ชม อ่า คือช่วยรักษาความชื้นนะคะสำลียังชุ่มน้ำอยู่เลยค่ะ เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับการ แพ็ค ต้นไม้ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์จะเอาไปเปรียบเทียบกันในสวนอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ในสวนของพิมพ์มีอยู่นะคะเป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ